พี่ครับขอโทษนะครับ ผมเห็นพี่แต่งตัวดีมากเลยครับ ถ้าผมจะขอถ่ายรูปพี่หน่อยได้ไหมครับ
ได้ค่ะ
พี่มาที่สะพานพุทธบ่อยไหมอะครับ
เพิ่งมาค่ะ
อ๋อเพิ่งมาครั้งแรกเลย
ใช่ค่ะ
มาไกลไหมครับพี่
ไกลค่ะ มาจากปิ่นเกล้าค่ะ
วันนี้มีพร็อพมาให้ถ่ายรูปด้วยนะครับพี่ เป็นแว่นตาเพอร์ซี่นะครับนำเข้าจากอิตาลีเลยนะครับ มีจำหน่ายในร้านแว่นท็อปเจริญทุกสาขาเลยครับ พี่ลองสวมแว่นดูนะครับ แล้วลองดูนะครับว่าจะเปลี่ยนลุคของพี่เลยไหมครับอ่าโหดูดีขึ้นเลยนะครับพี่ ดูอันยองเกาหลีเลยครับ ขอท่าซารางเฮโยหน่อยได้ไหมครับ เดี๋ยวลองถ่ายรูปกันดูนะครับพี่ว่าลุคของพี่จะเปลี่ยนไปเลยไหมครับ เดี๋ยวพี่ลอง act เหมือนว่าพี่กำลังชมวิวแม่น้ำหน่อยได้ไหมครับ เอานะครับหนึ่งสองสาม ลองขยับไปตรงนู้นกันครับเที่ยวแขนวางบนสะพานนะครับ แล้วยืนด้านข้างหน่อยครับ เงยหน้าขึ้นเชิดหน่อยครับหันกลับมานิดนึงครับ ช่วยเอาแว่นไปไว้บนผมหน่อยได้ไหมครับ สองแขนจับไว้ที่แว่นเลยครับ นี่ครับ คราวนี้ขอท่าโพสเผ็ดๆหน่อยได้ไหมครับพี่พี่เอาแว่นต่ำลงมาจากสายตานิดนึงครับ แล้วใช้สายตามองมาที่กล้องผมเลยครับพี่ ขอท่าอันยองหน่อยได้ไหมครับพี่ เอียงตัวด้วยครับ จงงมมือเยอะๆครับ พี่มองขึ้นไปบนมือตัวเองครับ โอเค น่ารักน่ารัก ยิ้มยิ้มด้วยครับ พี่ชื่ออะไรเหรอครับ
ชื่อนโมค่ะ
ทำไมพี่ถึงชื่อนโมเหรอครับ
เป็นสายมูค่ะ
อ๋อ เป็นสายมูนะครับ ไปมูไหว้พระเก้าวัดอะไรอย่างนี้เหรอครับ
ใช่ค่ะ แต่ยังไม่มีใครพาไปนะคะ
ถ้ามีคนดูคลิปนี้ต้องมีคนอยากไปมูกับพี่นโมแล้วล่ะครับ วันนี้ใส่แว่นเพอร์ซี่แล้วรู้สึกยังไงบ้างครับ ชอบไหมครับพี่
สวยค่ะ
ใส่แล้วถ่ายรูปสวยขึ้นเลยไหมครับพี่
สวยค่ะ
ผมชื่อช็อกโกแลตนะครับพี่
จริงเหรอ ชื่อช็อกโกแลตจริงๆเหรอ
ยินดีที่ได้รู้จักนะครับพี่ และชุดที่พี่ใส่อยู่นี่ตัดเองเลยหรือเปล่าครับ
ใช่ ชุดนี้ตัดเองค่ะ
พี่เป็นคนชอบสีฟ้าเหรอครับ
ชอบหลายสีค่ะ แต่มาสะพานพุทธก็เลยใส่สีฟ้าค่ะ
ผมขอถ่ายรูปตรงมุมนี้หน่อยได้ไหมครับพี่ มองเห็นวัดอรุณพอดีเลยครับ โอ้ มีเรือมาพอดีเลยครับพี่ ได้วัดอรุณอยู่ในภาพเลยด้วยครับ นี่เจอมืออาชีพทำงานสบายง่ายเลยครับ
มาที่นี่บ่อยไหมเนี่ย
มาสะพานพุทธบ่อยอยู่ครับพี่
โอ้ คนติดตาม หนึ่งจุดหก ล้านเลย เฮ้ย ไม่ใช่ คนกดถูกใจ
เดี๋ยวแว่นตาวันนี้จะให้พี่กลับบ้านไปเลยนะครับ เพราะว่าแบรนด์เพอร์ซี่เขาสนับสนุนมาครับ วันนี้ได้แว่นกลับไปเปลี่ยนลุคเลยนะครับพี่ รับรองว้าวเลยครับ บ๊ายบายครับพี่นโม ผมขอ high five หน่อยได้ไหมครับ โอเค ขอบคุณมากนะครับพี่ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่นะครับพี่ สวัสดีครับ